Mom1010_garden สวัสดีค่ะ เจ้าไม้อวบน้ำที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ น้องมีชื่อว่า Echeveria Rolly หรือที่คนไทยเรียกกันว่าข้าวต้มมัดค่ะ ข้าวต้มมัดกระถางนี้นะคะ สั่งมาจากสวนที่จังหวัดเชียงใหม่ ขอสารภาพเลยนะคะ ครั้งแรกที่สั่งมาเพราะน้องราคาไม่ค่อยแพงมาก ราคาจับต้องได้ และน้องถูกปลูกเลี้ยงในบ้านเราคิดเอาเองว่าน่าจะเลี้ยงง่ายเหมาะกับมือใหม่แน่ๆเลย แต่พอได้น้องมาแล้วนะคะ ก็ทำการศึกษาหาข้อมูลการปลูกเลี้ยงดูแล กลับพบว่าโดยลักษณะใบของเขาที่เรียงเป็นชั้นๆแน่นๆ มักจะโดนเชื้อราบุก และก็ตายได้ง่ายมากๆเลยค่ะ โอ้ย ทำยังไงล่ะทีนี้ งานเข้าละสิเนี่ย ใจก็กังวลคิดไปก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อสั่งมาแล้วก็ต้องลองมาเลี้ยงกันดูสักตั้งค่ะ ว่าจะรอดหรือว่าจะร่วง ก่อนจะลงปลูกนะคะ ก็จะขอตัดยอดของเขาออกมา เพื่อปักชำเพิ่มจำนวนเก็บไว้ก่อนสักหน่อยค่ะ เผื่อต้นแม่ตายนะคะ จะได้เลี้ยงลูกๆของเขาแทน นี่ถ้าไม่ตัดยอดออกมานะคะ ก็คงไม่เห็นว่ามียอดใหม่แทงออกมาด้วยนะคะ ริดใบออกสักหน่อยดีกว่า โห ลักษณะของเขาเพื่อนๆเห็นไหมคะ แน่นมากๆเลยค่ะ ใบเกาะกันแน่นมากเลย สมชื่อข้าวต้มมัดจริงๆ จะตัดยอดของเขาออกมาสัก3ยอดดีกว่านะคะ แบ่งออกมาชำใส่กระถางเอาไว้ เอายอดนี้ดีกว่า ใหญ่หน่อย มียอดใหม่เล็กๆอยู่ข้างในด้วยนะคะ มาค่ะ ถึงขั้นตอนการปลูกนะคะ ให้รองก้นกระถางด้วยฐานทุบ แล้วก็ใส่ดินปลูกลงไปเลยนะคะ ดินปลูกจะต้องโปร่งนะคะ เป็นดินปลูกสำหรับไม้อวบน้ำ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสค่ะ แล้วก็สตาร์เกิลจีเพิ่มอีกสักเล็กน้อย ก่อนจะนำลงกระถางนะคะ ให้เราสางดินเก่าของเขาออกเป็นบางส่วนค่ะ ออกไปสักครึ่งนึงก็ได้นะคะ แต่ยังพอมีตุ้มดินเก่าติดอยู่บ้าง เราจะลงปลูกทั้งตุ้มดินค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าไม้ฟื้นตัวเร็วกว่าค่ะ ที่เราจะสางดินเก่าออกจนหมด และตัดแต่งรากนะคะ แต่เพื่อนๆนะคะก็สามารถเอาดินเก่าออกจนหมด แล้วก็ตัดแต่งรากแล้วลงปลูกก็ได้เหมือนกันนะคะ เอาที่ความถนัดและความสะดวกของเพื่อนๆเลยค่ะ เติมหินภูเขาไฟเพื่อประคองต้นที่หน้ากระถางค่ะ หากเรายังรู้สึกว่าต้นเขายังโยกเยกนะคะ ให้หาไม้แหลมหรือไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ มาปักเพื่อช่วยประคองต้นเขาอีกทางหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เพียงเท่านี้การปลูกของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนยอดที่เราตัดไว้นะคะ จะริดใบข้างล่างออกสักเล็กน้อยค่ะ ให้เหลือพื้นที่พอให้รากเขาได้แทงออกมานะคะ จากนั้นก็นำไปพักเอาไว้ในที่ร่มนะคะ ให้แผลแห้งก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำลงปลูกต่อไป ส่วนข้าวต้มมัดกระถางนี้นะคะ เมื่อลงปลูกใหม่ๆ ก็จะวางหลบแดดไว้สักประมาณ 7 วันค่ะ ถึงจะให้น้ำทางก้นกระถางนะคะ สำหรับการปลูกเลี้ยงดูแลข้าวต้มมัดนะคะ ก็คล้ายๆกับไม้อวบน้ำในตระกูลอิชิวาเรียทั่วไป ที่ชอบดินปลูกโปร่งระบายน้ำดี ไม่ชอบน้ำขังแฉะ หากได้รับความชื้นสะสม อาจทำให้เกิดติดเชื้อราได้ง่าย เนื่องจากที่ใบชิดติดกันเกาะกันแน่นนะคะ จุดตั้งวางต้องมีแสงที่เพียงพอ เพื่อไม่ให้ต้นยืดและได้สีใบที่สวยงาม อากาศที่ตั้งนะคะ จะต้องถ่ายเท ลมโกรก ลมพัดผ่านได้ดี การให้น้ำนะคะ ก็ให้แบบหยอดข้างกระถางหรือจุ่มก้นกระถาง ไม่ต้องบ่อยนะคะ 10-14 วันครั้งก็เพียงพอแล้ว เพื่อนๆลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับไม้อันเป็นที่รักมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ